สร้างศาลาหลังใหม่ ปอกเสา ฟุตติ้ง ฟุตติ้ง อันชิ้นหนึ่ง 1,300 แค่ฟุตติ้งนี่ก็ 1,300 แล้ว ปอกคานอีก นี่ก็ปอกคาน ปอกคาน น่าสงสารช่างเลย ร้อน อากาศร้อนมาก ร้อนจริงๆ ปอกอ้อย ทำเสาเทคาน ร้อน ร้อน ร้อน
ต้นปีบนี่ก็กำลังดืบ กำลังอยู่ได้ วังต้นยังอ่อนยังน้อย เขาตัดหญ้าแล้วใบมีดไปถืกโคนมัน มันเลยชะงักการเจริญเติบโต ปลูกไม้ต้นข่าได้คือกัน พอมันใหญ่มันตั้งต้นได้แล้ว บัดนี้เบิ่งมันขึ้นบึบบึบ แต่มันบ่ถืกใบมีดมันบ่ขึ้น